น้ำท่วมภาคกลางซ้ำซากผลของการจัดการน้ำที่ไม่สอดคล้องกับสภาพอากาศและการสื่อสารที่ไม่เข้าถึงพื้นที่การรับมือเมื่อเกิดภัยพิบัติไม่ใช่วิธีที่เหมาะสมแต่การป้องกันก็ไม่ได้รับความสำคัญเท่าไรมาดูว่าทำไมถึงเกิดปัญหานี้และวิธีแก้ไขยังไง วันนี้ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรมชลประทานรายงานสถานการณ์น้ำลุ่มเจ้าพระยาล่าสุดพบว่าอิทธิพลจากพายุคันแมกีทำให้เกิดฝนตกหนักในบริเวณตอนบนของลุ่มน้ำทำให้น้ำเหนือเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องน้ำไหลลงมาสมทบกับระบบรองรับที่มีจำกัดทำให้การระบายน้ำเป็นปัญหาที่ซับซ้อนมากขึ้น กรมชลประทานจึงปรับแผนการระบายน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยาเพิ่มอัตราการระบายเพื่อควบคุมระดับน้ำทางตอนล่างแต่ปัญหายังคงอยู่คือการจัดการน้ำที่ไม่สอดคล้องกับสภาพอากาศในปัจจุบัน นักวิชาการศิรินันท์ สุวรรณโมลีกล่าวว่าสาเหตุสำคัญของสถานการณ์นี้ไม่ได้เกิดจากฝนตกหนักเพียงอย่างเดียวแต่เป็นผลจากการจัดการน้ำที่ไม่สอดคล้องกับความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศภาครัฐหน่วงน้ำไว้ในเขื่อนเพื่อป้องกันผลกระทบต่อกรุงเทพและภาคกลางตอนล่างแต่เมื่อฝนจากทางเหนือยังคงตกหนักต่อเนื่องทำให้ระบบรองรับไม่สามารถรับมือได้ สถานการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงผลกระทบของภาวะโลกรวนที่ชัดเจนขึ้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมาฤดูฝนยาวนานขึ้นฝนตกไม่สม่ำเสมอและมีความรุนแรงเฉพาะจุดมากขึ้นทำให้ระบบการจัดการน้ำที่เคยใช้ได้ในอดีตไม่เพียงพออีกต่อไป ศิรินันท์กล่าวว่าประเทศไทยยังให้ความสำคัญกับการรับมือมากกว่าการป้องกันทั้งที่ควรมีการวางแผนคำนวณปริมาณน้ำสูงสุดและการระบายล่วงหน้าให้แม่นยำเพื่อให้ระบบน้ำทั้งต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำสามารถทำงานประสานกันได้จริง ปัญหาอีกประเด็นเชิงการปกครองคือการขาดความโปร่งใสและการสื่อสารข้อมูลที่ทั่วถึงในระดับพื้นที่ข้อมูลจากหน่วยงานเช่นสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติก็ไม่ถูกนำมาใช้วางแผนเชิงปฏิบัติในระดับชุมชนทำให้หลายชุมชนต้องรับผลกระทบซ้ำซากทุกปีโดยเฉพาะเกษตรกรและผู้มีรายได้น้อยในพื้นที่ลุ่มต่ำภาพชาวบ้านที่ต้องอพยพขึ้นไปตั้งเต็นท์อยู่ริมถนนกลายเป็นสิ่งคุ้นตาในช่วงน้ำหลากเพราะพื้นที่สูงในเขตชุมชนมีจำกัดและไม่มีการประกาศจุดปลอดภัยถาวรอย่างเป็นระบบทำให้การหลบภัยเกิดขึ้นตามความสะดวกของแต่ละครอบครัวถนนกลายเป็นที่พักชั่วคราวที่ปลอดภัยกว่าทุ่งนาแต่ก็ขาดสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐาน ปัญหานี้ไม่ใช่เรื่องใหม่แต่สะท้อนถึงการขาดการวางแผนในระยะยาวของรัฐที่ยังไม่สามารถสร้างระบบรองรับภัยพิบัติที่ยืดหยุ่นและเข้าถึงได้จริง ตอนนี้ยังไม่มีแผนที่จุดปลอดภัยหรือศูนย์พักพิงถาวรระดับหมู่บ้านทุกอย่างต้องอาศัยการตกลงกันเฉพาะหน้าใครพอมีพื้นที่สูงกว่าก็ย้ายไปตั้งเต็นท์อยู่ริมถนนกันเอง ศิรินันท์ สุวรรณโมลี เพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมศิรินันท์เสนอว่าต้องยอมรับข้อเท็จจริงว่าไม่สามารถป้องกันไม่ให้น้ำเข้าทุ่งได้ทั้งหมดต้องกำหนดพื้นที่ให้ชัดเจนว่าโซนใดจะใช้เป็นทุ่งรับน้ำโซนใดจะต้องได้รับการปกป้องในฐานะพื้นที่อยู่อาศัยพร้อมทั้งมีมาตรการชดเชยให้ผู้ที่เสียโอกาสทางเศรษฐกิจ แม้ว่าจะมีกฎหมายและนโยบายรองรับในระดับหนึ่งแต่ปัญหาคือการสื่อสารและการเข้าถึงงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นยังมีข้อจำกัดทำให้มาตรการป้องกันในระดับชุมชนไม่เกิดขึ้นจริงการกระจายอำนาจจึงยังคงเป็นเพียงแนวคิด โลกรวน รัฐต้องปรับแผนให้อยู่รอดในภัยพิบัติ ศิรินันท์กล่าวว่าปัญหาน้ำท่วมในภาคกลางไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของภูมิอากาศแต่เป็นผลจากวิธีคิดของระบบราชการที่ยังมองภัยพิบัติเป็นเหตุการณ์ชั่วคราวเมื่อเหตุการณ์ผ่านไปก็กลับสู่กิจวัตรเดิมโดยไม่ใช้เวลาช่วงที่เหลือของปีในการวางแผนหรือเตรียมระบบป้องกันให้เข้มแข็งกว่าเดิม เธอมองว่าการจะเปลี่ยนสถานการณ์ได้ต้องเริ่มจากการสร้างความรู้และความเข้าใจแก่คนในพื้นที่ให้สามารถใช้ข้อมูลและร่วมวางแผนได้ด้วยตนเอง ปัญหาที่แผนจัดการน้ำยังไม่เดินหน้าต่อเพราะวิธีคิดของรัฐยังมองว่าน้ำท่วมเป็นเรื่องชั่วคราวแค่ไม่กี่วันก็ผ่านทั้งที่บางพื้นที่ท่วมนานหลายเดือนท้ายที่สุดคือเรื่องอำนาจคนในพื้นที่ยังคุ้นกับการรอความช่วยเหลือจากรัฐเห็นว่าการจัดการเองเป็นเรื่องเกินกำลังพอไม่มีอำนาจตัดสินใจระบบก็วนซ้ำอยู่แบบเดิมทุกปี ศิรินันท์ สุวรรณโมลี ยังควรมีการออกแบบแผนโซนนิ่งใหม่ในทุกชุมชนเพื่อกำหนดพื้นที่ปลอดภัยที่สามารถรองรับผู้คนในช่วงน้ำหลากโดยไม่ต้องย้ายไกลจากบ้านเดิมเช่นการใช้พื้นที่สาธารณะสูงวัดโรงเรียนหรืออาคารราชการเป็นศูนย์พักพิงชั่วคราวพร้อมระบบน้ำไฟฟ้าและการสื่อสารที่พร้อมใช้งาน ท้ายที่สุดศิรินันท์ย้ำว่าการจัดการน้ำต้องเปลี่ยนจากการรอรับมือเมื่อเกิดภัยพิบัติมาเป็นการสร้างความยืดหยุ่นให้กับระบบทั้งหมดตั้งแต่ระดับนโยบายจนถึงระดับหมู่บ้านเพราะในยุคที่สภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงรวดเร็วการป้องกันเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพออีกต่อ